ดิฉันทำการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งสอนในวิชาสังคม หน้าที่พลเมือง และก็รายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ
และได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยวิธีทางประวัติศาสตร์ ในการศึกษาวิถีชีวิตของชาวไทยพวนตำบลบ้านกลับ ผู้เรียนและครูออกศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน และรวบรวมข้อมูล โดยมีภูมิปัญญาท้องถิ่น ผู้ปกครอง และผู้นำชุมชนเป็นผู้ให้ข้อมูล พร้อมทั้งให้การสนับสนุน วัสดุการฝึกปฏิบัติต่างๆ เน้นการปฏิบัติจริง ผู้เรียนได้ค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง ด้วยกระบวนการกลุ่ม กระตุ้นให้นักเรียนเกิดทักษะและสามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆ เต็มความสามารถผ่านกิจกรรมการทำโครงงาน เมื่อผู้เรียนได้นำข้อมูลมาเรียบเรียง และจัดทำโครงงาน เอกลักษณ์ชุมชนเปี่ยมล้นคุณธรรม ก็เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกและสร้างความตระหนักรักท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ พัฒนาสืบทอดมรดกที่ดีงามของชาวไทยพวนตำบลบ้านกลับ โดยการนำเอาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของปู่ย่าตายาย ในตำบลบ้านกลับที่สั่งสมไว้มาถ่ายทอดให้น้องๆในโรงเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ โดยใช้หลักคุณธรรมนำความรู้สู่ความเป็นอยู่อย่างพอเพียง เพื่อเป็นรากฐานการพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม เกิดจิตสำนึก เกิดความรัก ความหวงแหน และร่วมอนุรักษ์สืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวไทยพวนค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางเครือวันเครือแก้ว ที่ได้มาสอนลูกหลานของไทยพวนตำบลบ้านกับ เพื่อที่ได้สืบทอดวัฒนธรรมของชุมชนไทยพวนที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นได้ทอผ้าใช้กันมา
ครับผมสำหรับคุณครูทองหลั่นเวียนนอก เป็นครูสอนสังคมศึกษา เป็นครูที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ครูทองหลั่นพาเด็กออกไปเรียนรู้ภายนอกโรงเรียนแหล่งชุมชน สุดท้ายปัญเจอปัญหาเดียวกันก็คือว่าโรงเรียนต้องการที่จะพัฒนาเด็กให้เป็นผู้มีคุณธรรมมารยาทดี ครูทองหลั่นได้สิ่งนี้มาจากท้องถิ่น จากครูชาวบ้าน จากวัฒนธรรมไทยพวน จึงผนวกสิ่งเหล่านี้เข้ามาทำให้โรงเรียนประสบความสำเร็จหลายๆด้าน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง ด้านวัฒนธรรมคุณธรรม วันนี้ครูทองหลั่นได้เป็นครูดีในดวงใจ และผมก็มีความคิดว่าครูทองหลั่นเหมาะสมที่จะเป็นครูดีศรีสพฐครับ